ด้วยนะครับท่านครับ
ครับ
ไปสายคุณสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณสมบูรณ์
คุณประเทศสักหน่อยแล้ว
ครับ เชิญครับ มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
ก็คืออย่างนี้ครับท่านผมทำนานะครับ แล้วทีนี้ทางเกษตรเขาก็ ถ้าหว่านข้าวหรือข้าวขึ้นแล้วสิบห้าวันให้ไปแจ้งผู้ใหญ่แจ้งเงินไอ้เรื่อง เรื่องทำนานะครับ
ครับ
ครับ
เออแล้วทีนี้ ทางผู้ใหญ่เขาไม่ให้ผมแจ้งครับ
อืม
สองปีแล้วครับปีที่แล้วให้แจ้งแต่แต่เขาไม่ส่งเอกสารไปที่เกษตรอำเภอครับ
เอ่อ ก็ดีแล้วถ้าผู้ใหญ่ไม่แจ้งต่อไปเราต้องไปแจ้งเองครับติดต่อแจ้งแจ้งเกษตรอำเภอเองก็ไม่ต้องผ่านผู้ใหญ่จริงๆเนี่ยเขาอำนวยความสะดวกเฉยๆผู้ใหญ่ก็ไม่ได้มีหน้าที่โดยชอบหรอก่นะหน้าที่ก็อยู่ที่เกษตรอำเภอนะ
ใช ครับ
ถ้าจะเจอผู้นำ
ไม่ครับคือ คือต้องผู้ใหญ่บ้านเซ็นไงครับเกษตรอำเภอถึงจะรับครับ
อ่าก็เซ็นรับรองแล้วก็เซ็นให้ไหม
อืม
เขาไม่เซ็นครับปีที่แล้วเขาก็ไม่เซ็น
ทำไมถึงไม่เซ็นทะเลาะกันหรือเปล่า เป็นคู่แข่งกันไหมตอนเลือกตั้ง
ก็ มันมัน มันก็มีเรื่องหลายหลายอย่างเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ
ไม่ต้องเล่า
ฮะ
คือ
อ๋อ
ไม่มีเวลาฟังเยอะนะ
ครับ เอาปัญหาตรงนี้ก่อน
นี่แหละผมถึงบอกว่ามันต้องมีเหตุสักอย่างหนึ่งแหละมันเป็นความขัดแย้งกันส่วนตัวนั่นแหละ
ก็นั่นแหละก็คือลูกเป็นหนี้เป็นหนี้เงินกองทุนหมู่บ้านเงินล้านน่ะนะครับ
แล้วก็
อืม
ใครใครเป็นหนี้
ลูกสาวผมครับ แต่คือเขา
อ่านั่นแหละเขาก็เลยบีบเลยใช่ไหมสร้างเงื่อนไขขึ้นมาเลย
ครับผม
อ่า
ก็ก็
จริงๆมัน
ลูกสาวผมก็
มันไม่เกี่ยวกันน่ะ
ก็มันไม่เกี่ยวอะไรครับเขาก็แยกเขาก็มีทะเบียนบ้านคนละบ้านบ้านคนละหลังครับเออ
อ่า
อืม
เนี่ยมันได้หลายอย่างผมโอ้
เห็นไหมทุกอย่างมันมีที่มานะ
ครับ
เขาก็ขอคุณก็ต้องคุณเป็นพ่อก็บอกให้ลูกไม่ชำระเหรอลูกเป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านแล้วไม่ชำระหนี้เหรอ
ชำระครับก็ก็ตอนปีที่แล้วก็ไอ้โควิดมั่งอะไรมั่งเขาก็ส่งดอกใช่ไหมครับ
ครับ
เออ
ทั้งทั้งทั้งหมู่บ้านนี่เขาก็ส่งดอกกันอย่างเดียวทีนี้ มันเขาก็ทำเงินไม่ทันมั่งอะไรมั่งก็ติดปีนี้ก็เอาอีกแล้วเขาเขาก็ส่งมาเที่ยวหนึ่งแล้วแล้วทีนี้ มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับผม
อืม
อยู่อำเภออะไรครับเนี่ยอยู่อำเภออะไร
ทั้งทั้งหมู่ อำเภอศรีเทพครับ
ศรีเทพ
ศรีเทพ
หมู่หมู่ยี่สิบนาสนุนนะครับ
อืม แล้ว มีเบอร์ผู้ใหญ่บ้านไหมเนี่ยมีไหม
ผมไม่มีหรอกครับ
ทีหลังหาเบอร์มาน่าจะคุยให้
ก็ผมก็ผมไปไปที่โรงพักมาเที่ยวหนึ่งเลยครับเนี่ยสองเที่ยวแล้วเขาก็ไม่คุยเขาไม่ไม่อะไรเลยเนี่ย ปีที่แล้วผมก็ไปหากำนันมั่งหาไปยันในศูนย์ดำรงธรรมนะครับ
อืม ครับ
ทั้งทั้งศูนย์เขาก็ให้ทำให้มันไม่เกี่ยวกันเขาก็ไม่ทำอะครับ
อืม เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาทีมงานดึงสายคุณสมบูรณ์กลับไปเจรจาหลังไมค์ก่อนแล้วก็ประสานทางเกษตรอำเภอที่ศรีเทพ
อืม
มาคุยแก้ปัญหาเรื่องนี้นะมันจะได้เป็นข้อสังเกตนะครับก็คือปัญหาความขัดแย้งกันในหมู่บ้านนั่นแหละนำมาซึ่งการไม่รับรอง
ครับ อืม
พอไม่รับรองมันก็เป็นปัญหาทำให้ เขาไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือจากทางภาครัฐ
ครับ
นะครับเป็นข้อจำกัดอยู่ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวขอประสานก่อนแล้วกัน